ถ้าอย่างสวยเลยเนี่ย สวัสดีครับทีมผู้เฒ่าซิ่งนะครับเนี่ยพามาดูรถบรรทุก อเมริกาครับเนี่ยเนี่ยดูสิหัวลาก โอ้เยอะมาก สวยสวยสวย สวย สวย เดี๋ยว เอารถไหมเดี๋ยวผมจอดลงตรงนี้หน่อยก็ได้ ได้ได้ โอ้ยพามาชมรถสวยครับเนี่ย นี่พาชมรถสวยครับเนี่ย สวยจริงๆ อ่าโอเคเนี่ยเนี่ยอ่า เอฟ ซี เอ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ อ่านี่ นี่ ไม่ใช่อีโน่ไม่ใช่อีสุครับ อะไร นี่ สวยสวยครับสวย อ่า เออปั๊มนี้มีแต่รถใหญ่ครับ เป็นปั๊มรถใหญ่เขาแยกครับเป็นรถเล็กกับรถใหญ่ เดี๋ยวพามาดูข้างหลัง นี่ นี่ประมาณนี้เลยครับเนี่ย อันนี้ด้านหลัง เป็นหัวลากครับใช้ถุงลมเนี่ย ใช้ถุงลมโอ้โหข้อซีแม่เกิดเลยสนิมกิน <laughs> สนิมกินครับอยู่ที่ชิคาโก มันมี snow ครับพอ snow ปุ๊บก็ต้องโรยเกลือ โรยเกลือเวลาวิ่งไปมันก็เกลือมันก็สาด อืมนี่ประมาณนี้เลยครับ โอ้คันนี้เท่สีดำ มันโคตรใหญ่เลยรถนี้ อือ ใหญ่จริง ใหญ่จริงใหญ่จริง สูงประมาณสี่เมตรห้าเมตรนั่นแหละมั้งเนี่ย อืม เนี่ยคันนี้ใหม่ คันนี้ใหม่อันนี้เพลาเดียว เพลาเดียว นี่คันนี้สองเพลา อ่ะ คันนี้ คันนี้สองเพลา ดูดิคันที่สวยสีแดงเนี่ย โอ้โหมีที่นอน นี่สองเพลา ออกออกไปแล้วนะ อันนี้ก็สองเพลาอ๋อส่วนมากจะเป็นสองเพลา สีออกสีแดงนี่สวย ครับมีโซ่อะไรวะ ครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า